สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาเบิ่งกระสอบข้าวเนาะค่ะเย็บมันตักบ่ทันแล้วนะคะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเย็บกระสอบเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนการเย็บกระสอบนะคะ เย็บกระสอบบ่ทันแล้วค่ะ ตอนเช้าคุณพ่อเย็บคนเดียวนะคะแต่ตอนนี้มีทีมงานมาหลาย ก็เพิ่มคนเย็บไปอีกเป็น2คนนะคะ เพิ่มคนเย็บไปอีก2คน เม็ดข้าวงามงามค่ะ ทีมงานแบกข้าวกำลังมา
สบายดี
สวัสดีครับ นี่ค่ะคุณพ่อก็สิหยิบอยู่อีกฝากหนึ่ง นี่ค่ะ ยังบ่ทันเบ็ดเสร็จนะคะข้าวๆอยู่กับสิลอยกลัวเนาะค่ะ ลอยกลัวกระสอบปุ๋ย แต่นับเบิ่งปุ๋ยแล้วอันนับตามปุ๋ยที่ใส่ ประมาณ150ปุ๋ยแล้วแต่เขาบ่ทันเบิดเนาะค่ะเหลืออยู่2ด่าง สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณพ่อคือได้ข้าวหลายแต่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้คุณพ่อคนเก่งคุณพ่อเจ้าของนาได้นี่ค่ะ
ของอินทรีย์
ข้าวอินทรีย์ของเพิ่น เฮ็ดด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเนาะค่ะ เฮ็ดมาหลายปี13-14 ปีอย่างเนาะค่ะจากที่เฮ็ดนาอินทรีย์มา คุณพ่อก็ภาคเพียรเฮ็ดด้วยความ มุ่งมั่นที่จะให้เป็นอินทรีย์ 100% นะคะ จากพื้นนาของเฮานะคะ เอามาให้เพื่อนๆเบิ่งวิธีหยิบกระสอบนะคะการหยิบกระสอบการ ตักข้าวใส่นะคะ หยิบแล้วก็จะ ประมาณนี้เนาะค่ะแต่ละถุงก็แน่นไปเมื่อเนาะค่ะแน่นทุกถุงนะคะเต็มทุกถุง ก็ประมาณ40ได้บ่พ่อ40 กิโลได้บ่ เอาตาสั่งมาสั่งเบิ่งในเด้อพ่อเด้อ ฮะ สั่งตอนใด อันนี้ด่างเฮาอากาศจะเจ็บนะคะเนาะ หลังจากที่เฮา เจ็บเข่าแล้ว เฮาก็จะพับด่างเหียนใส่ถุงปุ๋ยไว้นะคะ นี่ค่ะ เป็นกระสอบน้ำตาลนะคะไปซื้อกระสอบที่ว่ามีสีขาวล้วนๆนั่นกับบ่มีเนาะค่ะ อันนี้เป็นกระสอบน้ำตาลนะคะ แห้งแล้วสิดังซ่องแซงซ่องแซงเนาะค่ะ เสียงเขาแห้งเฮาปอกเบิงหยำเบิงแล้วก็สิเป็น ก็เป็นแห้งๆนั่นล่ะค่ะเป็นบ่กรุบกรับ มันสิเป็นแบบ กรอบๆนะคะ ก็สิพอดี การตากนะคะสองมือนะคะตากสองมือเต็มๆเคลียร์อยู่เบิดมือค่ะพี่น้อง มือนี้เป็นมือที่3นะคะ เฮาเจียววันที่16นะคะ16พฤษภ16พยพฤศจิกาเนาะค่ะเนาะเจียววันที่16เฮาก็เอามาเทยามมื้อแลงวันที่16ย้ายไว้นะคะบ่ได้ตากมันก็ค่ำยามมื้อวันที่17มาเฮาก็มาเคลียร์ตาก17 18ตากนะคะ2วัน โอ้ยคุณพ่อเคลียร์เมื่อยแอ่แหล่เลยนะคะเพราะว่าเขาหลายเคลียร์2คนเนาะค่ะ เคลียร์2คน นะคะ ก็ กว่าเขาสิได้แห้งนะคะคนเคลียร์นี่เมื่อยหลายนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะเมื่อยแห้งเนาะค่ะ เมื่อยชนิดที่ว่า มันบ่ได้พักได้เซานะคะกินข้าวแล้วก็ลงลุยเลยเพราะว่าแดดแห้งเนาะค่ะถ้าเราจะปล่อยไว้นานเขาจะกรอบนะคะเขาจะกรอบ คือการ พลิกข้าวนี่ก็ต้องพลิกให้ได้ตลอดเวลาเนาะค่ะ คุณพ่อก็สิหยิบ อู้ ทางพุ่นเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็จะเอาขึ้นรถเลยนะคะ เอาขึ้นรถเลย
ได้เท่าไรนับแต่นายเอ้ย เออวุฒิได้จักถุงทั้งหมด ได้จักถุงทั้งหมด
ก็บ่ทันแล้วนะคะพ่อยังเหลืออยู่2ด่างเด้
สองอย่างนั้นบ่ต้องนับดอกเขาเนี่ย สองอย่างก็เป็นบ่ต้องนับ
นี่ค่ะการเก็บข้าวนะคะเก็บข้าวเฮาก็จะเก็บ ขึ้นเล้านะคะ ฝ่าย เอาขึ้นเล้าทีมงานเพิ่นมาเพิ่นก็จะเอาขึ้นเล้า ขึ้นรถนะคะเอาขึ้นรถเพิ่น เอาขึ้นรถ เก็บขึ้นรถเลยนะคะ ก็จะเอาไปใส่เล้าเฮา นี่ค่ะ หลายคนก็ซอยกันคนละไม้ละมือนะคะพี่น้องค่ะซอยกันคนละไม้ละมือ ผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่ ความร่วมแรงร่วมใจความให้ แห้งกันนะคะ นี่ค่ะ ฝ่ายกวาดขยะก็สิเป็นคุณยาย
หาไปเบิ่งอยู่เราหาเขาใส่จังไดจังได
ใส่ตุ่งละ30หาตุ่งก็บ่ทอดนาเล่าดอก
ต้อง ซอยกันคนละไม้ละมือเนาะค่ะ เอา นี่ค่ะ เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ถุงเขามีหลายอยู่ คุณพ่อก็จะหยิบนะคะหยิบบ่ทันนะคะ หยิบสองคน เอาไม่เพื่อนเพื่อนเบิ่งค่ะเจ็บเข่าขึ้นเล่าแล้วค่ะมื้อนี้ เจ็บเข่าขึ้นเล่านะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญสิแกงอีกเทื่อนึงว่าได้เท่าใดเนาะค่ะเพราะว่ากอกบ่ทันแล้วนะคะ